สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ เป็นธาตุน้ำ เรามาดูกันเลยนะคะว่าความรักของชาวพิจิกเนี่ยจะเป็นเช่นไรบ้าง เนี่ยก็เป็นคนที่ค้นคว้าหาความรู้นู่นนี่นั่นอยู่กับตัวเองมีความสุขมีเหมือนกับใช้ธรรมะอ่ะเหมือนเป็นคนที่มีธรรมะอยู่ในใจอยู่แล้วอ่ะเหมือนเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบดีๆมาก่อนอ่ะเหมือนอยู่กับความสงบนิ่งเหมือนเข้าใจสัจธรรมของโลกอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าเขาก็หวัง ว่าเขาว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะเป็นหนุ่มเจ้าสำราญอยากทำอะไรเสี่ยงๆอยากจะทำอะไรที่แบบว่า อ่าที่คนอื่นไม่ทำอะอยากมีชีวิตแบบนกบินไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจเขาอย่างเงี้ยเขาคิดอย่างเงี้ยนะคะคือเขาเป็นคนที่ชอบหาความรู้อยู่กับตัวเองและค้นพบสัจธรรมแล้วก็บางครั้งก็มีความคิดว่าอยากจะใช้ชีวิตให้มันแบบดูเหมือนแบบเสี่ยงเสี่ยงเสียวๆอะไรของเขาไปอะนะคือในแง่มุมนึงอะนะคะจนมาถึงสิ่งที่ มันไม่ค่อยคาดหวังเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดเขาใช้ชีวิตแบบนั้นเนี่ย เขายังโสดนะคะขอบอกก่อนเออฮะยังโสดอยู่นะคะชาวราศีพิจิกคนนี้ก็จะบอกว่าเขาก็กลัวว่าเขาจะได้ผู้หญิงที่เอาเข้าจริงแล้วจะเอาอะไรไม่ได้เลยเอาโลเอาพายอะไรไม่ได้เลยถึงจะดูดีดูมีชาติตระกูลแต่ว่าแหม ดูสิคะเขาคิดเนี่ยความคิดของเขาเสร็จแล้วก็วางทิ้งเกลื่อนไปหมดเลยเขาไม่อยากได้ผู้หญิงแบบนี้อ่ะผู้ชายคนนี้เขาก็เลือกนะคะชาวราศีพิจิกเนี่ยเขาก็เลือกนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เลือกนะเขาก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยก็จะทำร้ายเขาอ่ะในอนาคตอันใกล้อันเนี้ยนะคะมือมันมีสิบดาบเขากลัวว่าเขาอ่ะจะเจอแบบการทรยศการหักหลัง เขากลัวไปก่อนว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาจะตัดสินใจแต่งงานกับใครสักคนหรือว่าจะต้องการให้ใครมาเป็นคู่ชีวิตเขาเนี่ยถ้าเขาเจอแบบนี้เขาจะต้องทำเช่นไรนี่มันคือความคิดของเขาไงฮะนี่เป็นความคิดของชาวราศีพิจิกในปักนี้นะคะอย่าไปซีเรียสกับใครที่แบบโอ้ยพิจิกฉันกำลังโดนทิ้งฉันกำลังโดนเทฉันกำลังจะเป็นมือที่สาม อันนี้อ่านอันนี้ก่อนนะคะขออ่านปักนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะเรามานั่งว่ากันว่าเออเนี่ยคุณ มันมีคนดีอย่างเงี้ยมันมีคนเลวอย่างเงี้ยในในราศีทุกราศีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเอาละค่ะเรามาเข้ากันก่อนนะคะว่าเออเนี่ยตอนนี้เขาคิดว่าเออแล้วถ้าเกิดเขามีความรักที่จะต้องมาโดนทรยศหักหลังเขาล่ะแล้วเขาจะต้องทำยังไงกับชีวิตเขาเขาจะต้องไม่เขาจะต้องมานั่งอยู่คนเดียวเขาจะต้องมานั่งเศร้าสร้อยเหงาเหงาอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดของเขาไปนะแต่เขาคิดถึงตัวเขาถ้าเกิดเขาใช้ชีวิตประมาทถ้าเขาใช้ชีวิตดูผู้หญิงที่เปลือกถ้าเขาใช้ชีวิตดูสิ่งที่มันมันยั่วหูยั่วตาใช้ชีวิตที่เสี่ยงผลสรุปของเขาเนี่ยมันคืออนาคตที่เขาจะต้องได้รับเนี่ยคือสิบดาบมันต้องปักมันต้องแทงมันต้องการนอกใจมันต้องนู่นนี่นั่นคือเขาคิดหมดเลยอันนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะ ว่าชาวพิจิกเขาคิดเขาคิดของเขาเองจนผลสรุปแล้วเขาจะหาผู้หญิงดีได้ไหมอ่ะฮะมีอย่างนี้ด้วยเออเขาได้ราชินีถ้วย ราชินีถ้วยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เขาต้องการเลยเป็นผู้หญิงที่เขาฝันเอาไว้เลยที่เขาสเปคเขาเลยว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะผู้หญิงคนนี้จะเป็นผู้หญิงที่ทรงคุณค่า ในหัวเธอจะมีแต่สิ่งที่ดีๆอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ ขี้โล้ขี้พายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีๆที่จะมอบให้กับเขาแล้วก็มอบให้กับคนข้างเคียงเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะเจอผู้หญิงคนที่เขาตั้งความหวังเอาไว้เลยนะคะคือสเปคเขาเนี่ยเขาใช่ทันทีเลยว่าพอเขาเจอปุ๊บใช่เลยถูกเลยใช่เลยคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองค่ะเพราะว่าตัวคุณตอนนี้คุณก็มีบุญกุศลหนุนนำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณจะไม่เจอคนที่ไม่ดีถ้าคุณจะเจอคนที่ไม่ดีคุณจะไม่คิดไปก่อนล่วงหน้าเด็ดขาดนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะคิดก่อนล่วงหน้าเลยถ้าคุณเจออย่างนี้คุณจะทำยังไงคุณเจอแบบนั้นคุณจะทำยังไงแต่ไพ่สรุปบอกว่าคุณจะเจอผู้หญิงที่เป็นเนื้อคู่คุณเนื้อคู่แท้ๆสมน้ำสมเนื้อกับคุณเลยคุณอาจจะเป็นผู้ชายที่หน้าตาดี ภรรยาหรือแฟนคุณที่จะเจอในอนาคตก็จะเป็นคนที่หน้าตาดีเช่นกันนะคะบอกไว้ก่อนแล้วเมื่อเขาเจอคุณเนี่ยสิ่งที่เขาปิดบังเขาจะเปิดเผยเหมือนกับคนเรามันก็ต้องมีความลับของตัวเองบ้างอะนะคะแต่เขาจะเปิดเผยและเขาจะกล้าเปิดเผยให้คุณฟังว่าเขาเป็นอะไรยังไงแบบไหนเป็นผู้หญิงที่ดีพร้อมจริงๆค่ะและเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ เป็นผู้หญิงที่รู้จักแต่งตัวเป็นผู้หญิงที่จิตใจดีเป็นแม่ศรีเรือนและเป็นแม่ของลูกที่คุณต้องการได้เลยและเขาเธอก็มีความสำเร็จในตัวของเธอเองคือไม่ได้ไปมีความสามารถในการพึ่งพาตัวเองอะนะคะไม่ได้ไปเกาะใครกินหรือว่าไม่ได้ไปพึ่งพาเงินใครเธอใช้ลำแข้งของเธอเองหากินเนี่ยแฟนของชาวพิจิกเป็นอย่างนี้ค่ะเพราะนั้นเราอ่านไพ่มาเราดีใจนะคะคือในพิจิกเราไม่ใช่ว่าเราไม่เคยอ่านไพ่พิจิกเสียนะคะก็มีไม่ใช่ไม่มีก็บอกแล้วว่าแต่ละคนมันไม่เท่ากัน คุณจะต้องมาวัดว่าถ้าฉันแย่ฉันไม่ดีแล้วทำไมพิจิกอันนี้ดีคุณอย่าไปอิจฉาเขาเลยค่ะเพราะว่าคนที่เขาดีเนี่ยเขาสร้างบุญมาดีเขาทำบุญมาดีเขาคิดมาดีเขาวางแผนมาดีเขาแก้ไขตัวเขามาดีไงคะเนี่ยเขาถึงได้สิ่งที่ดีๆถ้าคุณจะมัวแต่นั่งว่าทำไมเราไม่ดีเหมือนเขาก็ลองมาดูสิคะว่าเขาทำยังไงเขาถึงดีแล้วเราก็เอาไปปรับเปลี่ยนไม่ต้องมาบอกช่องก็ได้ว่าอ๋อเนี่ยเราเอาเอาในที่ทำนายไปปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วเราได้ดีไม่ต้องก็ได้ค่ะถ้าคุณทำดีแล้วคุณได้ดีเราดีใจด้วยเพราะเราถือว่าเราได้จุดเทียนให้คุณแล้ว เทียนนี่คือปัญญานะคะแสงสว่างแสงสว่างที่เรามอบให้จากช่องของเราเนี่ยคุณเอาไปใช้เถอะค่ะมันเกิดปัญญากับทุกๆคนไม่ว่าตอนนี้คุณจะสุขคุณจะทุกข์คุณจะมีอะไรของคุณปัญหาหลากหลายร้อยแปดในพิจิกมันก็มีหลากหลายคนนะนะคะมันไม่ได้มีใครคนใดคนหนึ่งที่มีความสุขและอีกด้านหนึ่งจะมีความสุขทุกคนมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นมีสุขมีทุกข์อยู่ในทุกๆราศีอะนะคะ อย่าไปอิจฉาตาร้อนใคร ให้ดูว่าเขาทำยังไงเขาถึงสุข แล้วเราเอาไปปฏิบัติใช้กับตัวเราเอง สร้างความสุขให้ตัวเองอ่ะมันง่ายจะตายไปนะคะ เพียงแต่เรามองคนอื่นก็เราหาเราทำไม่ได้เราไม่เป็นเนี่ย เราก็ไปดูว่าคนอื่นเขาทำยังไง แล้วเราก็เอาก๊อปปี้เข้ามาใช้ มันไม่ได้เสียหายนะคะ ให้ก็ให้ฟรี ของฟรีนะคะ ไม่ได้คิดสตางค์ เพราะฉะนั้นใช้เถอะค่ะ เอาไปใช้ เอาไปปรับปรุงตัวเอง ไม่ดีก็ทำให้มันดีได้ ไม่ใช่ไม่ดีก็อยู่กับไม่ดี ระวังนะคะ จะเป็นมะเร็ง เพราะว่าคนคิดไม่ดีเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นมะเร็งตายทั้งนั้นเลย งั้นถ้าคุณไม่อยากเป็นมะเร็งนะคะ คุณออกมาจากความทุกข์ ออกมาจากความขี้อิจฉา ออกมาจากความกังวล เอาความร่าเริงสดใสใส่เข้าไป มันจะช่วยขจัดเซลล์มะเร็งแย่ๆในตัวคุณได้ระดับหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ตลอด ไม่ใช่ทุกๆอารมณ์ต้องแก้ด้วยอย่างนี้ไม่ใช่ แต่อย่างน้อยคุณก็ไม่ขาดทุนน่ะ เพราะคุณร่าเริงตลอดเวลา คุณคิดดีตลอดเวลา ยังไงคุณก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วค่ะที่คุณเกิดมาเนี่ย ดีกว่าคุณเกิดมาแล้วคุณจะมีแต่ความหม่นหมองในอารมณ์ อารมณ์คุณมันขุ่นมัวตลอดเวลา คุณลองไปส่องกระจกดูหน้าคุณก็ได้ ว่าเวลาคุณยิ้มกับเวลาคุณโกรธอ่ะ คุณชอบหน้าไหน นั่นแหละ คุณก็เอาหน้านั้นแหละ นะ เพราะฉะนั้น AURORA TAROT ก็ฝากไว้ด้วย ว่าดูคลิปเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องดูแล้วไปบอกว่าต้องเป็นฉัน เป็นเธอ เป็นเขา ไม่ใช่ อะไรที่มันมีประโยชน์ เอาไปใช้ อะไรที่มันไม่มีประโยชน์ฟังไว้ เผื่อวันข้างหน้า เห็นเพื่อน อ้าว เฮ้ย อันเนี้ยเขาพูดไว้ เอาไปใช้ค่ะ มันได้ มันได้ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นติดปัญหาเข้ามาดู AURORA TAROT กันทุกๆคนนะคะ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ช่องขอบคุณมากๆที่ท่านติดตามรับชมเรามาตลอด ร่วมมือเป็นอย่างดีในการคอมเมนต์แต่ละแต่ละคอมเมนต์น่ารักน่ารัก คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์สร้างสรรค์ เราดีใจจริงๆนะคะ ไม่รู้จะบอกยังไงว่าเราดีใจจริงๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ